สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูการเก็บเกี่ยวข้าว ที่ใช้เครื่องตัด แล้วก็จะมาในสภาพนี้ไม่ได้เป็นมัดๆนะคะ ไม่เห็นมีเม็ดข้าวเลย มีแต่หญ้า <laughs> มีแต่ฟาง อันนี้มะลิแดงนะคะ มะลิแดงค่ะ ใช้เครื่องตัดมันเลยไม่เป็นระเบียบ นี่ ไม่เป็นระเบียบเลยเอามา เอามา ทำที่บ้านให้ไก่กินด้วย <coughs> นี่ค่ะ จะเป็นข้าวเม็ดแดงนะคะ เนี่ย ข้าวเม็ดแดงค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่กี่ตารางวาเองแล้วที่เราไปหว่านในสวนโกโก้ที่โกโก้ไม่ขึ้นแล้วก็ไปหว่าน นิดหน่อยเองค่ะ เป็นมะลิมะลิเม็ดแดงค่ะ